สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Mhor Maewnam เล่าเรื่องนะคะ เรื่องที่หมอจะมาชวนพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่คิดว่าหลายๆคนเองก็ให้กำกำลังให้ความสนใจกันอยู่นะคะ เรื่องที่หมอจะมาชวนคุยก็คือเรื่องการเล่นพนันออนไลน์ค่ะ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยการเล่นพนันเนี่ยก็เป็นวิถีชีวิตอย่างหนึ่งนะคะ ที่ไม่ใช่แค่เฉพาะคนไทยเอง แต่ว่าคนทั่วโลกเองก็มีการเล่นพนันกันขึ้นมา อย่างเช่นการเล่นไพ่อะไรต่างๆนะคะแต่ว่าการเล่นพนันออนไลน์เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นเพิ่งบูมมาเมื่อไม่หลายสิบปีมานี้ที่มีเทคโนโลยีที่ก้าวไกลนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นพนันโดยได้ไม่ต้องเข้าไปอยู่ในบ่อนได้นะคะ โดยการเล่นพนันออนไลน์เนี่ยถือว่าง่ายมากๆเลย เพราะแค่เรามีอุปกรณ์มือถือแค่เครื่องนึง มี internet banking หรือมีบัตรเครดิตอะไรต่างๆที่สามารถดำเนินการธุรกรรมออนไลน์ได้เนี่ยก็สามารถทำให้เราเนี่ยเข้าถึงบ่อนการพนันออนไลน์ได้เลยค่ะ แต่เดิมเนี่ยการพนันออนไลน์ก็มีอยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่าช่วงนี้คนก็อาจจะรู้กันมากขึ้น เพราะว่ามันมีข่าวกันขึ้นมานะคะ อย่างเรื่องข่าวการจับเจ้าของบ่อนการพนันออนไลน์นะคะ ซึ่งการพนันออนไลน์เนี่ยถือว่าเป็นโรคเสพติดชนิดหนึ่งที่ก็ต้องบอกได้เลยว่าเลิกได้ค่อนข้างที่จะยากนะคะ เพราะว่าการเสพติดการพนันออนไลน์เนี่ยมันเข้าถึงได้ง่ายค่ะ อย่างเช่นถ้าเราเสพสารเสพติดอย่างอื่นเนี่ยเราก็อาจจะต้องสั่งซื้อ อาจจะต้องรอคอยที่ของจะมาส่งแล้วเราถึงจะเล่นได้ แต่ว่าการเสพติดพนันออนไลน์ เพียงแค่เรากดปุ่มหน้าจอมือถือปุ๊บ เราก็สามารถเล่นพนันได้เลย เพราะฉะนั้นการเลิกเนี่ยถามว่าเลิกได้ไหมเลิกได้ แต่ว่าก็อาจจะกลับมาเป็นอีกได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งการเล่นพนันออนไลน์เนี่ยบางคนก็อาจจะคิดว่าเป็นแค่การเล่นเพื่อผ่อนคลายนะคะ ไม่ใช่บอกว่าทุกคนที่เล่นพนันออนไลน์แล้วจะต้องมีภาวะเสพติดพนันออนไลน์นะคะ เพียงแต่ว่าคนที่เล่นพนันออนไลน์ส่วนมากเนี่ยก็มักจะเกิดโรคเสพติดพนันออนไลน์ตามมานะคะ ซึ่งโรคนี้เนี่ยก็มีลักษณะอย่างแรกเลยนะคะ ก็จะมีลักษณะที่เรียกว่า dependence ค่ะ คือต้องการเล่นในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จำนวนเงินที่ลงในแต่ละครั้งก็เพิ่มขึ้น ใช้เวลากับมันเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยเมื่อไม่ได้เล่นเนี่ยก็จะมีอาการถอนอาการลงแดงหรือที่เรียกว่า withdrawal นะคะ ก็อาจจะมีอารมณ์หงุดหงิดงุนง่าน สมาธิไม่ดี เพราะว่ามัวแต่สนใจเพ่งจะไปเล่นการพนันออนไลน์ให้ได้นะคะ อย่างที่สามเนี่ยต้องมีพฤติกรรมที่จะต้องหาเงิน หรือต้องเล่นพนันออนไลน์ให้ได้ อย่างเช่น การไปขโมยเงินคนอื่น การไปโกหก การไปยืมเงิน หรือมีพฤติกรรมดีๆไม่ดีอย่างอื่นที่ทำมาเพื่อที่จะสามารถเอาไปเล่นพนันออนไลน์ได้ อย่างที่สี่ก็คือจากพฤติกรรมทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยมันทำให้ส่งผลเสียต่อการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสัมพันธภาพกับคนอื่น เช่นทะเลาะกับเพื่อน ทะเลาะกับแฟน ทะเลาะกับคนในบ้าน หรือต้องเสียเวลาไปอย่างมากกับการเล่นพนันออนไลน์ค่ะ ก็อย่างที่บอกไปกันว่าไม่ใช่ทุกคนเนี่ยที่เล่นพนันออนไลน์แล้วจำเป็นที่จะต้องเสพติดการพนันออนไลน์ เพราะว่ามันมีปัจจัยเสี่ยงหลายอย่างที่มันมีความเกี่ยวข้องว่าคนคนนั้นเนี่ยเล่นพนันไปแล้วจะเสพติดการพนันออนไลน์หรือเปล่านะคะ ปัจจัยแรกที่มีความเกี่ยวข้องเลยก็คือปัจจัยทางด้านสมอง สมองของคนเราเนี่ยมันมีระบบการทำงานให้รางวัลตัวเองหรือที่เรียกว่า Brain Rewarding System นะคะ อย่างเช่นการที่เราได้รับสารเสพติดต่างๆ อย่างพวกนิโคติน แอลกอฮอล์ หรือการได้รับของหวาน มันก็จะทำให้สมองเนี่ยหลั่งสารแห่งความสุขชื่อสารโดปามีนออกมา การที่มีสารโดปามีนเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกฟิน รู้สึกดีไปหมด เมื่อเราได้รับโดปามีนไปแล้วครั้งแรกเนี่ย มันก็ทำให้เราเนี่ยเสพติดอยากจะได้โดปามีนอีก มันเป็นการเรียนรู้นะคะ เหมือนอย่างการทดลองคลาสสิกเลยนะคะ เช่นที่หมาเห็นเนื้อแล้วน้ำลายไหล การเสพติดการพนันออนไลน์ก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราเริ่มต้นเสพติดไปแล้วเนี่ย เพียงแค่เราเห็นแค่ pop-up ขึ้นมาในมือถือของเรา มันก็จะทำให้เราเนี่ยอยากเข้าไปเล่นพนันออนไลน์ เพื่อที่ว่าสารโดปามีนเนี่ยมันจะได้หลั่งออกมาค่ะ ซึ่งการทำงานของสมองเนี่ยของระบบการให้รางวัลนี้เนี่ยมันจะต้องการปริมาณสารในเสพติดในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ หรือถ้าเกิดว่ามาเปรียบเทียบกับเรื่องการพนันออนไลน์ก็คือ อย่างเช่นการที่ต้องใช้จำนวนเงินเล่นต่อครั้งมากขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มจำนวนความถี่ในการเล่นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้ได้ความสุขเท่าเดิมนะคะ แล้วก็ส่วนปัจจัยที่มีความเกี่ยวข้องอย่างที่สองเนี่ยก็คือเป็นปัจจัยเกี่ยวกับเรื่องทางด้านจิตใจ อย่างในกรณีคนที่ไม่ค่อยมีความสุข เป็นโรคทางจิตเวชต่างๆ เช่น โรควิตกกังวล โรคซึมเศร้า ร่างกายเนี่ยก็ต้องโหยหาความสุข ซึ่งก็ต้องการหลั่งสารโดปามีนออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าได้ลองไปเล่นการพนันออนไลน์แล้วครั้งหนึ่งเนี่ย แล้วมันรู้สึกมันฟินขึ้นมานิดนึงก็ยังดีเนี่ย มันก็จะมีพฤติกรรมแบบนี้คงต่อไปเรื่อยๆ เพื่อให้มีสารโดปามีนหลั่งกระฉูดออกมาเรื่อยๆค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจำเป็นเป็นความสำคัญเลยนะคะว่า การเสพติดการพนันออนไลน์อาจจะเป็นแค่กลุ่มอาการปลายเหตุของการเจ็บป่วยทางจิตเวชโรคอื่น การที่มาพบจิตแพทย์เนี่ยก็จะมีการซักประวัติอะไรต่างๆ เพื่อให้ได้ข้อมูลนะคะ สำคัญที่ว่าถ้าจะเลิกเสพติดการพนันออนไลน์ได้ ก็ต้องไปรักษาที่โรคที่เป็นสาเหตุด้วยค่ะ นอกจากนี้เนี่ยปัจจัยที่สามที่มีความเกี่ยวข้องเนี่ยก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมเรื่องสังคมที่อาศัยอยู่ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีเพื่อนที่เล่นการพนันออนไลน์ หรืออยู่ในครอบครัวอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เห็นว่าการเล่นพนันออนไลน์เป็นเรื่องปกติเนี่ยมันก็จะทำให้เราคิดว่าเราสามารถที่จะเล่นได้ ก็จะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงต่อการเสพติดการพนันออนไลน์ได้ค่ะ การที่เราจะบอกว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเขาเสพติดการพนันออนไลน์ได้หรือเปล่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากอยู่เหมือนกัน เพราะว่าอยู่ดีๆเนี่ยคนที่เขาเสพติดการพนันออนไลน์เขามีความอับอายอยู่แล้วรู้สึกผิดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ได้เดินมาบอกเราตรงๆว่าเขากำลังเสพติดการพนันออนไลน์อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีที่เราช่วยได้เนี่ยก็คือการที่เราสังเกตพฤติกรรมคนที่มีการเสพติดพนันออนไลน์เนี่ยก็จะมีพฤติกรรมแปลกๆ มีพิรุธให้เราได้เห็น อย่างเช่นการที่หมกมุ่นอยู่กับอุปกรณ์ที่ใช้เล่นการพนันออนไลน์มือถือนะคะ หรือว่า iPad อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะหวงอย่างมาก เวลาเราเดินเฉียดเข้าไปใกล้ก็จะดูสะดุ้ง ดูเลิกลัก ดูมีพิรุธสุดๆ หรือจะสังเกตจากพฤติกรรมการเงินของเขาก็ได้ อย่างเช่นได้รับเงินมาตั้งแต่ต้นเดือน อีกไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์เงินก็หมด โดยที่ไม่สามารถอธิบายได้ว่าเอาเงินทั้งหมดทั้งก้อนเนี่ยไปทำอะไรกันแน่ แล้วคนที่เสพติดการพนันออนไลน์เนี่ยก็ต้องการเงิน ก็จะอาจจะมีพฤติกรรมที่โกหก ยืมเงินคนอื่น หรือว่าขโมย ซึ่งเดี๋ยวนี้การขโมยมันก็มีหลายวิธีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขโมยเงินสดเลยนะคะ หรือว่าจะอาจจะเป็นการที่แอบหยิบเอามือถือของคนอื่น แล้วรู้รหัสเข้า internet banking แล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีตัวเอง หรืออาจจะไปถ่ายรูปบัตรเครดิตของคนอื่น แล้วก็จำเลขที่บัตรเครดิต เพื่อนำไปใช้ในการเล่นพนันออนไลน์ค่ะ ซึ่งคนที่มีภาวะการเสพติดพนันออนไลน์เนี่ย เนื่องจากว่าเป็นโรคทางสมอง เขาไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้จริงๆ ในแต่ละครั้งที่มีคนจับได้ เกิดดราม่า เกิดการทะเลาะกันขึ้นมา ถึงแม้ว่าเขาจะสัญญาว่าเขาจะเลิกเล่นพนันออนไลน์แล้ว แต่เมื่อใดก็ตามเนี่ย ถ้ามันมีอะไรกระตุ้นเนี่ย อย่างเช่นเล่นเกมอยู่ดีๆ มี pop-up ขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะกลับไปเล่นการพนันออนไลน์ได้ค่ะ ดังนั้นการที่จะช่วยคนเล่นพนันออนไลน์ให้เลิกเล่นได้เนี่ย ต้องอาศัยความร่วมมือ ความช่วยเหลือจากหลายๆคน ทุกๆคนที่เกี่ยวข้องนะคะ ถึงจะได้ผลดีค่ะ วิธีการเลิกการเสพติดพนันออนไลน์นะคะ ก็จะเหมือนกับการเลิกสารเสพติดอื่นๆ เพียงแต่ว่าการก็อย่างที่บอกไปแล้วค่ะว่าการพนันออนไลน์เนี่ยมันเข้าถึงได้ง่ายมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะยากหน่อยแต่ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้กันนะคะ อย่างแรกเลยที่ต้องทำเนี่ยก็คือคนที่อยากจะเลิกเสพติดพนันออนไลน์เนี่ยเจ้าตัวเองเนี่ยจะต้องมีความมุ่งมั่นว่าเขาอยากจะเลิก เพราะถ้าเขาไม่อยากเลิกเนี่ยต่อให้คนรอบตัวช่วยเขามากแค่ไหนเนี่ยมันก็จะไม่ได้ผลนะคะ เมื่อเราจะต้องการที่จะเลิกการเสพติดพนันออนไลน์ เราก็ต้องบอกทุกคนว่าตอนนี้เรากำลังเสพติดพนันออนไลน์อยู่ เพื่อที่ว่าทุกคนเนี่ยจะได้ให้ความร่วมมือกันค่ะ เช่นไปยืมเงินคนนึง แล้วเขารู้ว่าเราเสพติดพนันออนไลน์อยู่ เขาก็จะได้ไม่ให้ยืมเงิน หรือมีการติดต่อสื่อสารประสานงานให้ข้อมูลกัน ว่าเออวันนี้คน ให้เงินคนนี้ไปเท่าไหร่แล้วนะคะ เพื่อจะได้กลับมา double check ได้ค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเงินที่เขามาขอไปเนี่ยเขาเอาไปซื้อของจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเขาเอาไปเล่นการพนันออนไลน์ คนที่เล่นพนันออนไลน์เนี่ยมักจะมีปัญหาทางด้านจิตใจ อย่างเช่นเรื่องของโรควิตกกังวล โรคซึมเศร้านะคะ ซึ่งโรคพวกนี้เนี่ยมันทำให้คนที่ป่วยเนี่ยเขาไม่มีความสุข เมื่อไม่มีความสุขเนี่ยก็ต้องไปหาความสุขจากทางอื่น หนึ่งในนั้นเนี่ยมันก็คือการเสพติดการพนันออนไลน์ที่จะทำให้เขามีความสุขมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไปรักษาที่โรคที่ต้นเหตุค่ะ แล้วก็การจำกัดการเข้าถึงการพนันออนไลน์นี้ก็สำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าติดลงแดงมากๆเลยเนี่ยเป็นไปได้เนี่ยก็ไม่ควรให้หยิบจับอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต เพราะมันจะทำให้เข้าถึงการพนันออนไลน์ได้ง่าย หรืออาจจะต้องยกเลิกพวก internet banking ธุรกรรมทางการเงินที่ทำออนไลน์ทั้งหมดค่ะ คือทำไงก็ได้ให้เขาไม่สามารถเข้าถึงการพนันออนไลน์ได้ หรือเข้าถึงได้ยากที่สุด แล้วก็ต้องมีคนคอยประกบ คอยพาชวนทำกิจกรรมนะคะ เพราะว่าเวลาที่คนเสพติดการพนันออนไลน์มาเป็นเวลานานๆเนี่ย สมองเนี่ยมันได้โดปามีนจากการที่เล่นพนันออนไลน์ แต่เมื่อไม่ได้เล่นแล้วโดปามีนมันลดลง มันก็จะไม่เหี่ยวเฉา เราก็ต้องเตรียมกิจกรรมให้เขาทำนะคะ ก็อย่างเช่นอ่ะอาจจะเตรียมเซตซีรีส์เอาไว้ หรือว่าอาจจะพาไปสมัครฟิตเนส ชวนไปทำกิจกรรมต่างๆ เบี่ยงเบนความสนใจ เพื่อช่วยลดอาการลงแดงจากการเล่นพนันออนไลน์ด้วยค่ะ แล้วข้อสุดท้ายที่สำคัญมากๆก็คือ ถ้าทำแล้วไม่สำเร็จเนี่ย ยังไงเนี่ยการที่มาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญอย่างเช่นจิตแพทย์ นักจิตวิทยา ก็จะช่วยได้เยอะนะคะ เพราะว่าเราก็จะได้ดูว่าเขาแค่เสพติดพนันออนไลน์เฉยๆ หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีโรคอย่างอื่นอะไรหรือเปล่า ก็อย่างที่บอกไปว่าโรคที่ทำให้ไม่มีความสุขก็ทำให้ไปเล่นการพนันออนไลน์ได้ หรือโรคที่มีการยับยั้งชั่งใจไม่ดี เช่นโรคสมาธิสั้น ก็ทำให้เสพติดการพนันออนไลน์ได้ง่ายเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าได้ลองทำทุกวิถีทางแล้วไม่ดีขึ้นเนี่ย ก็แนะนำให้ไปพบที่ผู้เชี่ยวชาญกันนะคะ สำหรับวันนี้หมอขอมาเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อน ถ้ามีใครมีประสบการณ์หรือมีอะไรอยากแชร์หรือข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถส่งเข้ามาได้ที่ inbox Facebook Page หมอแมวน้ำเล่าเรื่องนะคะ หมอก็จะรีบเข้าไปตอบเลยค่ะ วันนี้หมอมาเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย